คุณท่านคะ หนูรำมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน
อย่าเรียกฉันว่าท่านเลย มันดูห่างเหินเกินไปนะ เรียกฉันว่าอาสาสิทธิ์กันแล้วกัน
ค่ะท่าน <laughs> ค่ะอาสาสิทธิ์
เอ๊ะ หนูรำได้เจอคุณท่านครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะจ๊ะ
ตอนปีใหม่ค่ะแต่ตอนนั้นรำไม่มีโอกาสได้คุยกับคุณอาเลยเพราะเห็นคุณอารับแขกเยอะนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ลงมาหรือยัง
คุณท่านมีแขกค่ะ
ขอบคุณนะคะ รำแค่อยากจะกราบขอบคุณคุณอาศศิษย์นะคะที่คอยส่งเสียรำให้ได้เรียนโรงเรียนดีๆ ได้เข้ามหาวิทยาลัยได้ทำงานที่รำอยากทำ ถ้าไม่มีคุณอารำก็ไม่รู้ว่าตอนนี้รำจะเป็นยังไง
ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำเพื่อเธออยู่แล้ว เธอจะว่ายังไง ถ้าฉันอยากให้เธอย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่
ที่นี่เหรอคะ ทำไมคะ
ฉันรู้สึกถูกชะตากับเธอนะ ฉันก็เลยคิดว่า เธอจะว่ายังไง ถ้าฉันอยากให้เธอย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่
แล้วจันล่ะคะ ทำไมคะ จันไม่เด็กพอเหรอคะเลยดูแลคุณไม่ได้
ชิดจันทร์ ผมรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่ แต่ผมไม่ได้คิดอะไรสกปรกแบบนั้น
เหรอคะ แล้วทำไมต้องให้เด็กคนนี้ไปอยู่ที่นี่ด้วยล่ะคะ
ผมอยากให้หนูรำย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ในฐานะลูกสาวของผม
BugabooInter